เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยเมื่อเขาได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงการจบสกอร์ที่ขาดความเฉียบคม ทว่าจากการย้ายเข้ามาของทางอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ที่ขึ้นชื่อเรื่องการปลุกฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของนักเตะก็ทำให้หลายคนเชื่อว่าเขานี่แหละคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะสามารถช่วยพัฒนาฝีเท้าของทางนูนเยสขึ้นมาได้ แม้กระนั้นทางอัลลี่แม็กคอยอดีตนักเตะระดับตำนานและเป็นผู้จัดการทีมเก่าของทางกลาสโกว์เรนเจอร์ซึ่งในตอนนี้ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูอย่างเต็มตัวก็ออกมาชี้แจงในประเด็นดังกล่าวเลยว่าคนที่จะสามารถช่วยเหลือทางนุนเยสได้ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ทางอาร์เนอร์สล็อตหากแต่เป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต่างหากที่จะคอยให้คำแนะนำกับเพื่อนของเขาได้ดีที่สุด การจบสกอร์มันเป็นปัญหาของทางดาร์วินนูนเยสจริงๆนั่นแหละแม็กคอยกล่าว หากเราดูในภาพรวมแล้วเขาทำได้ดีในแทบจะทุกๆด้านเลยนะเขาถือว่าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องคนหนึ่งเลย แต่มันอาจจะติดปัญหาอยู่เพียงแค่เรื่องเดียวนั่นก็คือการจบสกอร์ซึ่งมันค่อนข้างจะเหมือนกับทางนิโคลัสแจ็คสันเลยนะ ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะพัฒนาไปสุดทางแล้วสำหรับเรื่องของการยิงประตูมันยังคงห่างไกลอีกมาก พวกเขาทั้งสองคนต่างก็เป็นนักเตะที่มีโอกาสเข้าทำค่อนข้างจะสูงพวกเขาสามารถทำเกมได้ด้วยตัวของตัวเองและหาโอกาสจบสกอร์ได้ค่อนข้างจะเก่งทีเดียว แต่สิ่งที่พวกเขายังคงต้องพัฒนาต่อไปก็คือการตัดสินใจในจังหวะสุดท้าย ด้วยความเคารพเลยนะการที่ผมเอาตัวของทางนูนเยสไปเปรียบเทียบกับทางแจ็คสันนั้นผมไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกอะไรพวกเขาเพราะพวกเขาก็แค่ต่างมีปัญหาเดียวกัน แต่หากทางนูนเยสทุ่มเทเวลาของเขาในการฝึกซ้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขามีโอกาสได้ทำงานร่วมกับคนอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์คุณก็ต้องดูและเรียนรู้จากเขาให้มาก หากเขาดูซาลาห์เป็นแบบอย่างผมก็มั่นใจเลยว่าเขาจะกลายมาเป็นตัวจบสกอร์ชั้นเลิศได้เขาจะเหนือกว่าใครหน้าไหนทั้งนั้นหากเขาสามารถก้าวไปถึงจุดนั้นได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมคิดและนี่ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนที่เล่นเป็นกองหน้าตัวกลางเลยล่ะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะกันบ้าง หลังจากเมื่อวานนี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเรากำลังหันไปให้ความสนใจในตัวของทางโทซินอาดาราบิโอโยปะกหลังตัวเก่งจากค่ายเจ้าสัวน้อยฟูแลม รวมไปถึงทางรอยเคนลี่แนวรับตัวหลักของทางบอร์นมัธอีกด้วยหลังจากพวกเขาทั้งคู่ต่างก็เหลือสัญญากับต้นสังกัดถึงแค่ช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้น นั่นหมายความว่าพวกเขาจะสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมคู่แข่งร่วมลีกได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้เป็นต้นไป นั่นจึงทำให้ลิเวอร์พูลของเราอยากจะได้ตัวพวกเขามาเป็นตัวตายตัวแทนของทางโจเอลมาติฟปะกหลังมากประสบการณ์ของทีมเราที่ก็กำลังจะอำลาสโมสรไปด้วยเช่นเดียวกันหลังจากไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ แต่ล่าสุดโรมาโน่ก็ออกมายืนยันเลยว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องซดแห้วในทั้งสองดีลดังกล่าวข้างต้นเมื่อมันกลายมาเป็นทางสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมเงินถุงเงินถังประจำลีกที่ส่อแววจะเข้าวินในการคว้าตัวพวกเขาเบิ้ลมาเป็นแบบแพ็คคู่ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยหลังจากทีมของทางเอ็ดดี้ฮาวนั้นได้ชิงลงมือไปก่อนมาพักใหญ่ๆแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงทำให้พวกเขากุมความได้เปรียบเหนือทางลิเวอร์พูลในทั้งสองดีลดังกล่าวข้างต้น นิวคาสเซิลกำลังเจรจาอย่างเข้มข้นเพื่อเซ็นสัญญากับทั้งตัวของลอยเคนลี่มาจากทางบอร์นมัธและโทซินอาดาราบิโอโยมาจากทางฟูแล่มด้วยตามลำดับโลมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ทั้งคู่จะย้ายเข้ามาในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นดีลนี้ใกล้จะจบลงแล้วนะ เมื่อพูดถึงเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูอีกหนึ่งคนที่สโมสรของเราก็ยังคงมีลุ้นที่จะได้ตัวเขามาร่วมทีมเหมือนกัน นั่นก็คือทางเทิร์นคูปไมเนอร์มิดฟิลด์จอมทัพจากค่ายอัตแลนตาหลังจากทีมของเราให้ความสนใจในตัวเขามาตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก่อนที่ทางอาร์เนอร์สล็อตจะได้รับการแต่งตั้งเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลด้วยซ้ำไป ทว่าเมื่อตัวของทางสล็อตเองได้รับการคอนเฟิร์มเข้ามานั่งเก้าอี้ตัวนี้มันก็ทำให้ดีลดังกล่าวข้างต้นนั้นมีความเป็นไปได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปหลายเท่าตัว ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตัวของเขาเองเคยผ่านการทำงานร่วมกับนักเตะรายนี้มาแล้วสมัยที่พวกเขายังอยู่กับทางอาเซตอักมาอดีตต้นสังกัดเก่าแล้วก็เรียกได้เลยว่าพวกเขารู้ฝีไม้ลายมือของกันและกันเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามแม้จะมีกระแสข่าวลือหนาหูมากขนาดไหนก็ตามแต่ก่อนหน้านี้ตัวของทางคูปไมเนอร์เองก็ออกมาปฏิเสธมาโดยตลอดที่จะไม่ยอมแสดงความคิดเห็นใดๆถึงเรื่องความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเขา เพราะเจ้าตัวต้องการจะรอให้ถึงการแข่งขันฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงไปเสียก่อนและล่าสุดหลังจากที่เขานำทีมอัตแลนตาผงาดคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้เป็นครั้งประวัติศาสตร์ด้วยการทุบเอาชนะทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนซึ่งเป็นการหยุดสถิติไร้พ่ายตลอดทั้งฤดูกาลของพวกเขาลงไปอีกด้วยคูปไมเนอร์จึงออกมาได้พูดถึงอนาคตของเขาเป็นครั้งแรกในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าว ผมมีความสุขอย่างยิ่งที่เราคว้าแชมป์รายการนี้มาให้กับแฟนบอลของเราได้นะ คูปไมเนอร์กล่าว ผมโฟกัสกับการเฉลิมฉลองความสำเร็จของเรา ส่วนในฤดูกาลหน้านะหรอ ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วเราจะได้เห็นกัน หลังจากฟังเรื่องราวของคนที่มีโอกาสตบเท้าเข้าสู่ทีมของเราในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูฝั่งของนักเตะที่อาจจะต้องย้ายออกจากทีมของเราไปกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางคอสตาซิมิคาร์แบ็กซ้ายทีมชาติกรีซหลังจากเจ้าตัวได้รับโอกาสลงสนามอย่างจำกัด และล่าสุดทางเดวิดลินส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดัง ซึ่งปัจจุบันเขาก็ย้ายมาทำงานให้กับทาง This is Anfield สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมายืนยันเลยว่า หากมันมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาทั้งกับตัวของนักเตะเอง และรวมถึงสโมสรของเราด้วย มันก็มีโอกาสสูงมากที่เขาจะได้ย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเอง คอสตาซิมิคาร์เป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีกระแสข่าวออกมาเลยนะ ลินส์กล่าว แต่ในตอนนี้เขาอายุอานามเข้าหลัก ยี่สิบแปด ปีแล้ว และเขาก็แทบจะไม่ได้ลงสนามเลยในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล คุณได้เห็นทางโจโกเมสแซงหน้าขึ้นมาเป็นตัวเลือกก่อนหน้าเขาในตำแหน่งแบ็กซ้ายไปแล้วด้วยผมจึงคิดว่าในช่วงซัมเมอร์นี้มันอาจจะถึงเวลาที่เหมาะสมซึ่งเขาต้องตัดสินใจย้ายทีมออกไป เห็นได้ชัดเลยว่าหากมันมีข้อเสนอที่เหมาะสมทั้งสำหรับตัวเขาและเป็นข้อเสนอที่เหมาะสมกับทางฝั่งสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเข้ามาด้วยเขาก็มีโอกาสจะย้ายทีม ใช่เลยเขาเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปเมื่อปีที่แล้วแต่นั่นเป็นการรักษามูลค่าในตลาดนักเตะของเขามากกว่า ในตอนนี้มันยังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆในประเด็นนี้ออกมาเพิ่มเติมแต่เขาคือคนที่ผมอยากจะให้ทุกท่านจับตาดูอย่างใกล้ชิดและผมก็คิดว่าเขามีโอกาสย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะเพราะตัวของเขาเองก็ต้องการโอกาสในการลงเล่นฟุตบอลมากยิ่งขึ้นซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาจะสามารถหาได้กับสโมสรแห่งนี้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอนาคตของอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กันบ้าง เมื่อเขาเป็นหนึ่งในสี่นักเตะที่ทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่คนใหม่ของเราวางตัวเป็นแกนหลักสำคัญสำหรับการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ทว่าสถานการณ์ในเรื่องสัญญาของเขาก็ยังคงมีความสุ่มเสี่ยงอยู่เมื่อเจ้าตัวเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ของเราอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นซึ่งผูกมัดเขากับสโมสรถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้เท่านั้น ทั้งนี้แม้ตัวของอาร์โนเองจะอยากอยู่ค้าแข้งกับสโมสรต่อไป หลังเขามีเป้าหมายสูงสุดในการก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมของเราเหมือนอย่างทางอดีตกัปตันทีมระดับตำนานอย่างทางสตีเฟนเจอราร์ด แต่เขาก็ตัดสินใจที่จะดึงเชงการต่อสัญญาฉบับใหม่เอาไว้ก่อน เพราะต้องการที่จะดูทิศทางของสโมสรภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตและบรรดาผู้อำนวยการมือทองอีกหลายท่าน หลังจากมันเพิ่งจะมีการเปลี่ยนโครงสร้างบริหารงานกันไปว่ามันจะนำพาทีมของเราเดินไปในทิศทางไหน ดูดีมีอนาคตหรือไม่ และการเสริมทัพจะออกมาเป็นเช่นไร ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างเหล่านี้ก็คือสิ่งที่ตัวของทางอาร์โนเองจะนำมาใช้ประกอบในการตัดสินใจ ซึ่งผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหน หากจะเป็นดาวเตะรุ่นน้องในทีมอย่างทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอาจจะหันมาพิจารณาทางเลือกของเขานะ เว้นเสียแต่ว่าสโมสรลิเวอร์พูลของเราจะสามารถโน้มน้าวให้บรรดาสตาร์ดัง ซึ่งก็รวมถึงตัวเขาด้วยมีความมั่นใจว่าเราจะสามารถเดินหน้าต่อสู้เพื่อไล่ล่าความสำเร็จและถ้วยแชมป์รายการต่างๆต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง แบรดลีย์กล่าว แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ